เราจะได้ยินเสียงจากข้างล่างขึ้นมาครบเลย
หัวเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ไม่มีคนเลย
ความลับที่ซ่อนอยู่มากมาย
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เลิกกันแล้วค่ะ
เลิกกันแล้วเหรอเลิกนานยัง
นานนิด
ฉันขอเริ่มจากโขงเจียม
ทุกคนครับนี่คือตลาดเช้าโขงเจียม อันนี้คือเปิดเฉพาะในตัวตลาดเป็นตลาดที่ชาวบ้านเอาของป่ามาขาย
นี่คือตลาดที่มีของแลเยอะมาก
เช้าไหมคะ
ทั้งหมดที่แกเห็นคือปลาที่ชาวบ้านหามาได้เองอะนะแต่เล่าสิก็จะได้กินลำบากมากเล่นอยู่เป็นๆ
ปลาบึกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเนื้ออ่อนปลาโจก
ปลากา
ปลากา
ใช่ครับ
หมักแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยได้ของอะไรก็เอามาวางกันนะนะยังก็อยู่หลวงพระบางเลย
ของส่วนใหญ่เป็นเหมือนของป่ามันไม่ใช่แบบว่าแบบร้านหมูเนื้อแดงที่แบบเจ๊ขายทุกวันเลยนี่ปลาร้าเหรอ
ค่ะ
อันนี้ปลาส้มเนาะเขาเรียกแกงเปิดป่ะครับ
อ่าไม่ใช่แต่ยังไม่ได้แกง
ยังไม่ได้แกง
ใช่
อ๋อเราไปเอาไปใส่หม้อต้มร้อนๆอีกรอบหนึ่งใช่ไหมแต่รวมไว้หมดแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ
คือพร้อมจะแกงได้เลย
นั่นปลาอะไร
มันเป็นปลาจอก
ปลาจอกเขาไปทำอะไรอ่ะปลาจอก
อ่าบางคนก็เอาไปย่าง
ทอด
อ๋อว่าไงจำชื่อ
แต่ดูดูตลอด ตอนนี้ไม่เห็นหน้าสิแต่ว่าดูตลอด
จริงเหรอขายอะไรน่ะ
ขายไก่ย่างค่ะซี่โครงค่ะ
ซี่โครงหมูนี่ไก่ย่าง
อันนี้ตับ
ตับอ๋ออันนี้คือเนื้อของตัวนี้เหรอเอาไม่ใช่เหรอลูกโทษโทษโทษ
แม้แต่หมามันยังแกล้งเหรอ
อ๋อก็คือเอาอันเนี้ยจิ้มปลาร้านี้
ค่ะได้ได้
อันนี้ทำเองไหมเนี่ย
ทำเองค่ะ
ชัวร์ชัวร์เปล่า
ชัวร์
รับมาไหม
ไม่รับ
เออไม่รับเลยนะ
ถ้าแกอยากเป็นเขยอีสานแกต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นี่คือสาวอีสานที่เจอ
อะอะไรนะปลา
ชีพปลากระเบน
มันอร่อยไหมชิมให้พี่ดูก่อนช่วงนี้พี่โดนคนปองร้ายบ่อยไม่จิ้มด้วยเหรอ
สาวอุบลแท้
ตอนนี้เลิกกันแล้วค่ะ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เป็นคนศรีสะเกษค่ะ
คนศรีสะเกษ
ๆคนอีสานไม่ต้องช่วยนะแกช่วยตอบทีว่าอันเนี้ยคืออะไรใช่ถ้าแกอยากมีเมียอีสานแกต้องตอบไปได้เชิญ
จริงๆตลาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับไซส์เล็กๆเข้าใจง่ายๆแต่ว่าของกินก็ตาม feel คือถ้าเกิดปรุงเสร็จแล้วก็พวกปิ้งย่างเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอหมูปิ้งน่ากินมากมาก
คนแก่แถวนี้ยังเคี้ยวหมากกันอยู่นะ
ต้องไปตำก่อนหรือว่าเคี้ยวได้เลยตำก่อนอ๋อไม่มีกลิ่นนะ
น้ำยานางค่ะ
น้ำยานางอ๋อแกงหน่อไม้อ๋อที่เขามีเห็ดมีอะไรเอาใส่ใช่ไหมผมว่าผมนึกว่าน้ำใบบัวบกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ผักดองค่ะ
ผักดอง
บอกเลยของแซ่บ
อันนี้คือแกะแล้วกินเลยปะอ๋ออ๋ออันนี้ประมาณกี่โลครับ
อันนี้สี่ห้าโล
สี่ห้าโลตกโลเท่าไหร่ครับผม
อันนี้โลละร้อย
โลละร้อย
และกินปลาทอดเช้าๆโอ้ย
อะไรครับที่ทอดอยู่
อันนี้เป็นปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนก้างก้างไม่เยอะเหรอ
ไม่มีก้างค่ะบ้าง
อ๋อบ้างแล้วเหรอ
และนี่คือฟาสต์ฟู้ดของคนอีสานยามเช้าอ่ะนะ
เออเจ้า บังคับต้องกินกับข้าวเหนียว
ฝรั่งมี breakfast นี่ก็ของอีสานไง
แต่น้องเอาบองบองมาหนึ่ง
แต่ว่าเวลาลงลงน้ำหนักอย่าลงหนักนะคะ
เค็มเหรอ
ไม่ไม่กลัวเผ็ดไงคะ
ตอบว่าเผ็ด ไม้ละห้าบาทเอาสิบไม้ครับ แล้วก็ข้าวจี่ขายไง ตุ้งข้าวจี่ถุงหนึ่งแล้วก็อันนี้สิบไม้ครับ เองไหมครับ รับมาโอเค
เขาเรียกว่าคนจริงใจเข้าใจปะเขาจริงใจ
ทำไมหนูย่างแค่ครึ่งไม้อะลูก มันหายไปในครึ่งหนึ่ง กี่ชิ้นดี อยากกินเหรอลูก ชัวร์เหรอ ถ้ากินแล้วจะเลิกตามไหม เลิกตามนะ ชัวร์นะ อร่อยลูก อร่อยมาก
ใจมึงโหดมากไอ้อัน
อืม อืม ลุงกลัวไหมมันทิ่มปากหนูไง อืม โอเคนะ โอเคเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้
ฉันรัก feel ตลาดอะไรแบบนี้มาก
คนที่นี่ใจดีมาก พูดจาดีมาก
คนอีสานยิ่งเช้ายิ่งอารมณ์ดี
สวัสดีครับ ครับ กาแฟโบราณครับ และนี่คือ local food ที่แท้ทรูนะครับ คือเราซื้อของจากหลายเจ้ารวมกันนะครับ แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยมันกินไปด้วยกันได้ อันนี้เป็นแจ่วบอง
หมูปิ้งอีสานจะมีแจ่วให้อุ้ยดี
อืมผลร้อนกำลังดีนะ
ก่อนจะกินข้าวจี่ให้ดมกลิ่นไข่ก่อนนะ
อืม อืม นี่คือการถ่ายวิดีโอแนวณเดชน์นะครับ เบสกาแฟของผม คุณค่าที่ผมคู่ควร ร้อนที่ไหน
แกจะเข้าใจถ้าแกเป็นลูกเพจฉันแกจะรู้ว่าฉันไม่ค่อยไปที่ที่คนเขาไปเยอะ
อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่ามานี่เหอะ ลงไปข้างล่างเหอะ ลงก็ลง
และคนอย่างมึงพาลูกเพจเข้าสถานปฏิบัติธรรมมึงกำลังคิดอะไรอยู่
นึกภาพขาขึ้น
ทั้งวัดมีแค่ฉันคนเดียวใช่มีแค่กูคนเดียวเลย
ดูล้างๆเก่าๆโล้นๆแต่ว่าพื้นที่รอบๆครับก็จะเป็นเนินหินที่เป็นเอกลักษณ์ของ อ่าเหมือนกับภูเขาแถวเส้นอุบลเนี่ยก็คือเนินหินพวกนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลย นี่เป็นธารน้ำมาจากด้านบนนะครับ มันไหลมากระทบมันกิ้งหินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆลงมาข้างล่าง แล้วก็ไหลไปตายตรงนู้น ปฏิบัติธรรมกันไหมล่ะ มา
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเขาเป็นคนทำแล้วไม่มีใครให้ฉันคุยเลยไงแล้วดูทางเดินคือบรรยากาศและเสียงแห่งความเงียบที่แท้จริง
โอ้โห และนี่เด็ก วัดล้างเหมือน final ครับน้ำตกอยู่ตรงนู้นแล้วการแบบ set up เอามาป่ะ น้ำตกในวัดที่ไม่มีใครเลย อืม ก็ ประมาณนี้ครับที่จังหวัดอุบลนะและนี่คือโขงเจียม
มาโขงเจียมต้องกินปลาแม่น้ำ
ครับนี่คือแพจันดารานะครับอยู่ตรงริมแม่น้ำนี่แม่น้ำอะไรพี่
มูลครับ
แม่น้ำมูลนะครับ การที่แม่น้ำมูลแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะโซนนี้ขึ้นชื่อเรื่องปลาแม่น้ำอยู่แล้วนะฮะอันนี้เรามาถึงแพมาดูกันกาดำเหรอปลาที่นี่เป็นปลาที่นี่เลยไหม
ครับครับ
กินแบบเป็นๆไปในครัวเนี่ยก็ได้กินอุ้ยเหมือนกินแบบของครัวบ้านฉันสมัยก่อนที่ขอนแก่นนะนะเคียงที่นี่ก็เยอะมาก
อันนี้ปลาอะไรพี่
เป็นปลาบึกกับปลาคังครับผม
อ๋อปลาบึกกับปลาคังเราเราซีนไว้อย่างนี้
ครับเราทำเป็นชิ้นไว้แล้วครับ
อ๋อทำเป็นชิ้นไว้พร้อมกินเลย
อันนี้เป็นต้มยำครับผมครับ
อ๋อเอาอ๋อคือต้มยำก็ทำเป็นต้มยำไปเลย
น้ำจืดเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปกินแบบซาซิมิได้อะนะ
เนื้อสดด้วยมันจะหวาน
เนาะ
มันครับมัน
อ๋อ
หวานมันโดยเฉพาะ โซนคอมัน
ได้ปลาเยอะไหมพี่ ยังไม่ได้เลยเหรอ
ก็เริ่มลงน้ำมันจะ ตอนเช้าค่อยจะ
อ๋อตอนเช้าค่อยมาเอาใช่ไหมโอ้โห ผมนี่ เขาแบบ คือแม่งเลียวจัดๆปลาบึกนะครับจากแม่น้ำโขงเลยเป็นบึกลวกจิ้มนะครับ
มี
สักๆมันๆ แต่ตัวหนังโคตรอร่อย
และนี่คือปลาคังของดี
ดิทุกคนดูดิ อย่างกับเนื้อแม่งเหมือนกับเนื้อวัว อารมณ์แบบแทรกดูมัน โหอ่ะ อย่าลืมว่าที่นี่เขาสามารถยัดไข่ให้คุณเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าที่นี่มันปลาแม่น้ำตัวใหญ่นะครับแล้วพอเก็บไข่เนี่ยมันเก็บได้ไว้นาน อุ้ยหอมนมยัง
และนี่คือปลากาดำสดๆ
มากินหอมมาถึงฝั่งลาวเลยโอ้ ตำเมื่อกี้เลย
และมันสามารถขุดไปทำเป็นลาบได้ด้วย
เบลอเลยทั้งหายากไม่พอเราดันได้ตัวที่กำลังตั้งไข่
คือปลาจากแม่น้ำมูลที่แกต้องลองให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตแกอยากเป็นคนแรกของประเทศไทยปะวะ
โอ้โห นี่ตีห้ากว่าก็สว่างแล้วนะครับ เคยได้ยินพวกพยากรณ์อากาศไหมที่บอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใด อ่าแล้วก็แหลมนู่นแหลมนี่แล้วบรรยากาศตรงนี้ก็จะเหมือน feel แบบสัมพันธ์บก คือหินที่โดนกัดเซาะนะครับทุกคนครับ นี่คือจังหวัดอุบลราชธานีและนี่คือจุดที่ พระอาทิตย์สวยงามที่สุดครับ
ฉันคือคนไทยคนแรกที่เห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร
เราจะได้ยิน เสียงจากข้างล่างขึ้นมาครบเลยนะครับ เหมือนเป็นอ่าข้างล่างเนี่ยมีคนอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเคาะระฆังเสียงแหวกอากาศบึ้งบึ้ง
อุบลเป็นจังหวัดที่ฉันต้องเก็บให้หมดให้ได้ เพราะจังหวัดนี้แม่งโคตรมหัศจรรย์ ในฐานะลูกหลานคนอีสานคนหนึ่ง ความเจริญของเมืองหลวงไม่อาจสู้แผ่นดินถิ่นเกิดเราได้ แล้วเจอกันใหม่ครับ อุบลราชธานี